สวัสดีเช้าวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคย ในเช้าวันนี้ 1 ตุลาคม กระทรวงการคลังก็จะโอนเงินสนับสนุนให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3 รอบที่ 2 เพิ่มเติมอีกจำนวน 1,500 บาทนะคะ โดยนำไปรวมกับวงเงินสิทธิ์คงเหลือจากรอบแรกให้อัตโนมัติ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ารอบแรกที่เขาให้ไว้ 1,500 บาทตั้งแต่ 1 กรกฎาคม ใครที่ยังใช้ไม่หมดสามารถทบมารวมกับ 1,500 บาทที่เขาจะให้ใหม่นี้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครใช้หมดแล้วเช้าวันนี้ก็จะได้รับเงินเข้าเลย 1,500 บาท แต่ถ้าหากใครที่เพิ่งลงทะเบียนใหม่และได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3 นี่แล้วนะคะ ในวันนี้ 1 ตุลาคม 64 ก็จะได้รับเงินไปเลย 3,000 บาทเข้าแอปเป๋าตังสามารถนำไปใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 64 เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้สมัครโครงการคนละครึ่ง สามารถเข้าไปสมัครได้นะคะ เพราะตอนนี้สิทธิ์ยังเหลืออีกประมาณ 950,000 สิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถลงทะเบียนกันได้เลย คุณสมบัติของคนที่จะลงทะเบียนก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไป เป็นคนไทย มีบัตรประชาชนไทย และไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นเองนะคะ วิธีลงทะเบียนก็คือเข้าไปที่ www.konlakhrueng.com แล้วก็สามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์กันได้เลยค่ะ และก็มีข่าวดีสำหรับลูกจ้าง SME นะคะ ที่จะได้รับเงิน 3,000 บาทต่อหัวนาน 3 เดือน โดยเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 64 จนถึงเดือนมกราคม 65 เลยนะคะ โดยเมื่อวานนี้ 30 กันยายนทางสภาพัฒน์ก็ได้มีการรายงานผลการประชุมออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าจะมีการช่วยเหลือเพื่อรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME ซึ่งเสนอโดยกระทรวงแรงงานเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในการส่งเสริมและก็รักษาระดับการจ้างงานนะคะ โดยคุณสมบัติตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับภาคของนายจ้างที่จะมีลูกจ้างที่เป็นสัญชาติไทยไม่เกิน 200 คน ตรงนี้ก็สามารถร่วมลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้ได้ และจะได้รับเงินอุดหนุนจากทางรัฐบาล ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนมกราคม 65 ในอัตรา 3,000 บาทต่อลูกจ้าง 1 คน แต่ว่าจะต้องไม่เกิน 200 คนนะคะ โดยโครงการนี้นะคะ เขาก็จัดขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือนายจ้างที่ไม่สามารถจ้างงานลูกจ้างไหวในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็จะได้ทำการจ้างงานลูกจ้างไว้ไม่โดนปลดออกหรือว่าโดนไล่ออกนั่นเองนะคะ ก็นับว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเกิดเราโดนออกจากงานบางครั้งก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวดีสำหรับเช้าวันนี้ค่ะ และทีนี้เราก็กลับมาดูกลุ่มประกันสังคมมาตรา 40 กันบ้างนะคะ สำหรับหลายๆคนที่ขึ้นได้รับสิทธิ์สีเขียว แต่เงินยังไม่เข้าสักที ซึ่งโดยปกติแล้วทางประกันสังคมจะโอนเงินเข้าซ้ำให้ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ หลายๆคนก็คาดว่าเมื่อวานนี้ 30 กันยายน เงินน่าจะมีการโอนเข้า แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เท่าที่ดูแล้วแทบจะไม่มีใครได้รับเงินกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวให้เรารอดูพฤหัสหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะมีการโอนเงินซ้ำให้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีการโอนเงินซ้ำให้นะคะ ก็อยากจะให้ลองโทรติดต่อ 1506 เพื่อสอบถามดูนะคะ อาจจะโทรยากนิดนึง แต่ว่ามีหลายๆคนบอกว่าถ้าโทรช่วงตีสองตีสามช่วงเนี้ยจะติดต่อง่ายนะคะ ลองถามเขาว่าพร้อมเพย์เรามีปัญหาหรือเปล่า หรือชื่อสกุลมีปัญหาเจ้าหน้าที่เขาจะสามารถแจ้งเราได้นะคะว่าเราติดขัดตรงไหน หรือง่ายๆเลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคม เลื่อนลงมาตรงด้านล่างจะมีให้ inbox ข้อความเพื่อที่จะคุยกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ สอบถามเขาได้เลยว่า เราทำผิดตรงไหน ขั้นตอนตรงไหน ผูกพร้อมเพย์มีปัญหาหรือว่ายังไง เพราะว่าเราทำเรียบร้อยหมดแล้ว เจ้าหน้าที่เขาก็จะเช็คให้เราได้ เพราะมีหลายๆคนนะคะที่ inbox เข้าไปแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าพร้อมเพย์ที่ผูกบัญชีใช้ไม่ได้ เลขบัญชีผิด หรือว่าบัตรประชาชนชื่อไม่ตรงกันกับฐานทะเบียนราษฎร์ ตรงนี้นะคะก็เป็นข้อมูลที่เราจะได้ไปทำการแก้ไขเพื่อให้พอเราแก้ไขสำเร็จปุ๊บเนี่ยเงินก็จะสามารถโอนเข้าที่เราได้นะคะ เพราะหลายๆคนบอกว่าผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้ว แต่ก็มีอีกหลายๆคนที่จริงๆมีบัญชีหลายบัญชี พอเราไปเช็คดูว่าไม่เข้าบัญชีที่1 แต่กลายเป็นไปเข้าบัญชีที่2 ที่เราเคยผูกพร้อมเพย์ไว้แบบนี้ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงินทั้งๆที่ได้รับสิทธิ์แล้ว ให้รอดูพฤหัสหน้าอีกทีนะคะ ซึ่งตรงนี้ข่าวใส่ขวดและน้อยก็กำลังติดตามความคืบหน้าให้นะคะ ว่าตกลงแล้วเราจะได้รับเงินกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่อย่างไร อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ